อ้าวสวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้เพิ่มเติมกันต่อนะครับ เพื่อเป็นภูมิคุ้มกันป้องกันตัวเอง เพื่อที่จะไม่ให้ไปโดนหลอกเช่าพระปลอมกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องหาวาระในการสร้างให้ได้ก่อนนะครับ นี่คือวาระในการสร้างนะครับ ปีสองสี่หนึ่งหนึ่งนะครับ สมเด็จพุฒาจารย์โตท่านได้สร้าง ให้รัชกาลที่ห้านะครับ รัชกาลที่ห้าได้เรียนอยู่กับสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ เป็นลูกศิษย์สมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ ท่านจึงสร้างให้ลูกศิษย์ท่าน พระองค์นี้ไม่ใช่วังหน้านะครับ วังหน้าคนละเนื้อกันนะครับ วังหน้าเนี่ยสมเด็จพุฒาจารย์โตไม่ได้สร้างนะครับ องค์นี้ท่านได้สร้างด้วยตัวของท่านเองนะครับ เพื่อที่ให้ลูกศิษย์ท่านนะครับ นี่คือ มวลสาร แล้วก็ผงพุทธคุณของสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ ดูกันชัดๆนะครับ องค์นี้จะแก่น้ำมันตังอิ้วหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ ผงช็อกจะเป็นเม็ดเล็กๆขาวๆนี้นะครับ จะโดนความร้อน แล้วน้ำมันตังอิ้ว ก็จะผุดขึ้นมานะครับ เป็นเม็ดเล็กๆนะครับ นี่คือความร้อนขับออกมานะครับ เพราะพระบ้านผมเก็บไว้ใต้หลังคาสังกะสีนะครับ พระชุดนี้จะมีด้วยกันสามองค์นะครับ เห็นไหมครับคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ เป็นคราบๆนะครับ มวลสาร ผงพุทธคุณชัดเจนนะครับ ผงช็อกนี่ไงขาดไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับเป็นเม็ดเล็กๆขาวๆนะครับ ท่านก็ได้ใส่ผงตะไบทองด้วยนะครับ จะอยู่ตามซอกแขนนี่นะครับ สร้างให้พระมหากษัตริย์นะครับ ท่านจึงได้ใส่ทองไว้ด้วยนะครับ ชัดเจนนะครับ พศก็บอกอายุพระชัดเจนนะครับ โกหกกันไม่ได้เลยนะครับ ผงพุทธคุณเขาก็จะมีเฉพาะด้านหน้านะครับ นี่คือวิธีการสร้างของสมเด็จพุฒาจารย์โตนะครับ ไม่ได้มีอยู่ทั่วองค์เหมือนของคนอื่นนะครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ เห็นไหมครับ ผงช็อกนะครับ คราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ องค์นี้ ท่านอาจจะทาน้ำมันตังอิ้วเยอะไปหน่อยนะครับ จึงเป็นคราบเห็นได้ชัดเจนนะครับ แต่ส่องกับแสงแดดได้เป็นเงาสะท้อน สวยงามมากเลยนะครับ ชัดเจนนะครับ สร้างเป็นหมื่นเป็นแสนองค์นั้นท่านไม่ได้สร้างนะครับ ท่านจะเอาเวลาไหนมาสร้างครับ ไม่เกี่ยวกันนะครับ มวลสารชัดเจนนะครับ เห็นนะครับ อายุพระชัดเจนนะครับ ใครบอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ ผมยินดีรับเช่านะครับส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ แล้วจะหาเนื้อแท้แบบนี้ที่ไหนได้อีกแล้วครับไม่มีนะครับ นอกนั้นสมเด็จพุฒาจารย์โตท่านไม่สร้างนะครับ แต่เพียงเป็นคนอื่นสร้างนะครับ ผงตะไบทอง เมื่อร้อยกว่าปีที่แล้วใครสามารถที่จะมีได้นะครับ คือของสูงแล้วนะครับที่เอามาสร้างพระนะครับ เห็นไหมครับนี่คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังองค์เมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับ ผงพุทธคุณด้านหลังไม่มีเลยนะครับเห็นไหมครับคราบน้ำมันตังยิ้วก็ไม่มีนะครับผงช็อกก็ไม่มีนะครับ เขาจะใส่เฉพาะด้านหน้านะครับชัดเจนนะครับ แล้วเขาก็จะบดอัดขึ้นไปอย่างนี้นะครับ ไม่มีการปาดนะครับไม่มีการกดนะครับ ถ้าผิดวิธี ถ้ามีการปาดก็ปลอมนะครับ ผงช็อกผงธูปผงใบลานน้ำมันตังอิ้วมีด้านหลังด้วยก็ปลอมอีกนะครับ ชัดเจนนะครับ ใครไม่เล่น บอกผิดเนื้อผิดพิมพ์ส่งรูปให้ผมดูได้นะครับผมยินดีรับเช่านะครับ ผมจะเช่าในราคาพระปลอมนะครับ สำหรับคนที่บอกผิดเนื้อผิดพิมพ์นะครับ ถ้าไม่เล่นเนื้อแท้ของสมเด็จพุฒาจารย์โต จะไปเล่นเนื้ออะไรกันอีกล่ะครับ เล่นพระปลอมกันเหรอครับ ไอ้ที่คุณมีอยู่เอาออกมาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ ว่ามันปลอมหรือมันแท้ อ่านแต่ตำรารู้ไม่จริงนะครับหาความจริงไม่เจอ แต่คุณเนี่ยจะยอมรับหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับ ชัดเจนนะครับ พระผมไม่คลุมเครือนะครับ เห็นไหมครับของผมจะเกตยาวนะครับเห็นไหมครับเห็นนะครับ ถามว่าเห็นนะครับ เส้นวาสนาเห็นไหมครับ ถามว่าเห็นไหมครับ เห็นนะครับ แล้วใครที่จะสามารถทำเลียนแบบได้ไม่มีนะครับ ผมก็ทำไม่ได้นะครับ ผงตะไบทองเท่าเส้นผมก็ผมก็ไม่สามารถที่จะทำได้นะครับ แล้วก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วยนะครับ ถามช่างทองได้นะครับ ถามผู้เชี่ยวชาญด้านทองคำได้นะครับ ว่าทองคำเท่าเส้นผมก็ทำได้อย่างไร แล้วอยู่ในยุคไหนอยู่ในสมัยไหน ไม่โกหกนะครับ หลอกกันไม่ได้นะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ที่บอกเป็นชายจีวรเป็นริ้วๆเนี่ยครับเล่ากันมาเป็นร้อยๆปี เล่ามาจนเพี้ยนนะครับ จนกลายเป็นชายจีวรนะครับ ไอ้ที่ตั้งใจให้เป็นชายจีวรเนี่ยปลอมนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ ผมก็ห้ามความเชื่อใครไม่ได้นะครับ ไปบังคับให้เชื่อก็ไม่ได้นะครับ ให้คุณเอาองค์อื่นมาเปรียบเทียบ ตั้งสติให้ดี ตั้งคำถามหาคำตอบเอานะครับ ชัดเจนนะครับ เกศผมจะยาวนะครับเห็นไหมครับ แล้วเคยเห็นมีเกศยาวอย่างนี้บ้างไหมครับ ของใครมีบ้างครับ นอกนั้นมีแต่เกศสั้นนะครับ เขาคงลืมนะครับ สังไม่ไม่ได้สังเกตมานะครับ ว่าเกศยาวนะครับ ทุกคนเลยจับจุดไม่ถูก จึงสร้างเลียนแบบกันมามีแต่เกศสั้นนะครับ ชัดเจนนะครับ พระผม คือพระองค์นี้ไม่มีเจตนาที่จะสร้างเพื่อที่จะเลียนแบบของคนอื่นนะครับ ถ้าคิดจะสร้างเลียนแบบของคนอื่น เกศจะต้องสั้นนะครับ ใช่นะครับ ชัดเจนนะครับ ซุ้มม้วนไม่ใช่ปัญหานะครับ ทำได้ง่ายๆนะครับ แค่กดลงไปก็ซุ้มม้วนแล้วครับ ให้ลองทำดูได้นะครับ แล้วน้ำมันตังอิ้วเขาก็ไม่ได้ผสม กันทั้งมวลสารทั้งหมดทั้งองค์นะครับ ถ้าผสมอย่างนั้นมันไม่แห้งให้นะครับ น้ำมันตังอิ้วมันพอจะมีขายนะครับ ให้ทุกคน ทดลองดูได้นะครับ ไปซื้อน้ำมันตังอิ้วมาแล้วก็ผสมกับดินอะไรก็ได้นะครับ ทดลองดูซิว่ามันจะแห้งให้ไหม มันไม่แห้งให้นะครับ น้ำมันตังอิ้วเป็นน้ำมันใส่ผม เป็นน้ำมันทาผม ถ้าผสมมันทั้งองค์มันไม่แห้งให้นะครับ ลองดูได้เลยนะครับ ลองดูก่อนก็ได้นะครับ ให้ทดลองด้วยตัวท่านเองก่อนนะครับ ท่านจะรู้เองนะครับ ว่าเท็จจริงประการใด อย่ามาสงสัยผมนะครับ ให้สงสัยในเนื้อพระนะครับ ผมพูด ไม่ได้พูดเอาตามความรู้สึก ผมพูด ในสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยตามหลักฐานเนี่ยนะครับ ชัดเจนนะครับ ฟังดีๆนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ผมพูดตามหลักฐานที่ผมเห็นนะครับ เห็นไหมครับผงช็อกนะครับ เหมือนองค์เมื่อกี้นะครับ จะเป็นเม็ดเล็กๆ แต่น้ำมันตังอิ้วเดี๋ยวปกคลุมอยู่ ทำหน้าที่เพื่อรักษาผงพุทธคุณนะครับ ไม่ให้หลุดล่อนนะครับ เห็นไหมครับผงทั่วผงโบราณดำๆนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ผงตะไบทองนะครับ ที่พอจะมองเห็นนะมุมนี้นะครับ เป็นเส้นๆเท่ากับเส้นผมนะครับ พิสูจน์ได้นะครับ ทองคำอยู่ในยุคไหนอยู่สมัยไหน ถามผู้เชี่ยวชาญดูได้เลยนะครับ ไม่ได้พูดตามความรู้สึกนะครับ และจะมีเนื้อแท้ แบบนี้ให้เราศึกษาสักกี่องค์ครับ ไม่มีนะครับ หลายคนนะนะครับที่พูดกับผม ก็บอกสมเด็จพุฒาจารย์โตไม่ได้สร้างพระ หมายความว่าสมเด็จวัดระฆังอ่ะมันไม่มีนะครับ สร้างไปแจกไปไม่มีใครก็ทำกันนะครับ คนอื่นพูดนะครับ ไม่ใช่ผมพูด ก็บอกเลยนะครับ ว่าสมเด็จวัดระฆังมันไม่มี คือไม่มีการฝากกุนะครับ แต่ท่านสร้างของผมนี่ท่านสร้าง ในวาระ รัชกาลที่ห้า ขึ้นครองราชย์นะครับ ชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ ผงตะไบทองนะครับ เป็นเส้นนี่เห็นไหมครับ เส้นเส้นนี้นะครับ เท่าเส้นผมนี่ผมไม่สามารถทำเองได้นะครับ นี่นะครับ เห็นนะครับ ผมพูดตามหลักฐานที่ผมเห็นนี่นะครับ ไม่ได้พูดขึ้นมาตามความรู้สึกของตัวเองนะครับ รอยหนอนด้นปูไต่ของผมก็ไม่มีนะครับ เรื่องแม่พิมพ์ผมก็จะไม่พูดถึงนะครับ ผมเกิดไม่ทัน ผมไม่เคยเห็นแม่พิมพ์นะครับ ผมชี้ตำหนิไม่ถูกนะครับ ว่าตำหนิมีตรงไหนบ้างอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ ทองคำอยู่ในยุคไหนอยู่สมัยไหน พิสูจน์ได้นะครับสวยงามชัดเจนนะครับ ทองคำนี่ต้องจิตนิ่งจริงๆนะครับ ต้องส่องกับแสงแดดแรงๆ เนื้อทองคำจะสุก เหลืองสวยงามนะครับสะท้อนกับแสงแดดนะครับ และจะมีเฉพาะด้านหน้านะครับด้านหลังไม่มีนะครับถ้ามีด้านหลังด้วยปลอมนะครับปลอมแท้ๆเลยนะครับ ปลอมแบบไม่มีข้อแม้เลยนะครับ มันผิดวิธีของสมเด็จพุฒาจารย์โตท่านสร้างนะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้าง เห็นรอยปาดไหมครับเขาจะปาดด้านบนลงมาด้านล่างนี้นะครับ เห็นนะครับ ชัดเจนนะครับหลักฐานชัดเจนนะครับ ถ้าปาดแบบอื่น สร้างวิธีอื่นมันผิดวิธีก็คือปลอมนะครับ ชัดเจนนะครับปลอมแท้ๆเลยนะครับ นอกนั้นไม่มีนะครับผมไม่เคยเห็นผ่านหูผ่านตานะครับ ไม่มีใครรู้ความจริงนะครับ เลยพูดผิดๆถูกๆหาความจริงไม่เจอนะครับ ไม่มีความจริงนะครับ ค่อยๆคิดนะครับ ตั้งสติให้ดีนะครับตั้งคำถามหาคำตอบนะครับ อย่าเพิ่งมาเชื่อผมนะครับ เอาองค์อื่นมาเปรียบเทียบนะครับ หาข้อแตกต่างนะครับ พระชุดนี้ไม่ใช่วังหน้านะครับ วังหน้าเฉลิมฉลองหนที่สองนะครับศึกษาประวัติศาสตร์ได้นะครับ รัชกาลที่ห้าเฉลิมฉลองสองหนนะครับ หนที่สองจึงเกิดพระวังหน้านะครับ ชัดเจนนะครับหนแรกนะเขาสร้างพระไม่ทันนะครับ ไม่มีการสร้างนะครับ ไม่คลุมเครือนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้พูดเอาตามความรู้สึก และจะหาพระเนื้อแท้ของแท้ๆที่สมเด็จโตสร้าง ได้ที่ไหนล่ะครับไม่มีนะครับ ถ้ามีทุกคนต้องเห็นแล้วนะครับ ผมก็ต้องเห็นนะครับ เพราะสื่อโซเชียลทุกวันนี้เข้าถึงได้ง่ายนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเช่าพระปลอมกันนะครับ นอกนั้นปลอมนะครับ
ข่าวร้อนรอบวัน วิเคราะห์ประเด็นสำคัญเข้าใจง่ายด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง
บอกเพื่อนๆต่อด้วยนะครับ อย่าไปหลงเชื่อเช่าพระปลอมกันนะครับ มันเป็นการส่งเสริมคนทำพระปลอม มันเป็นการทำลายพระพุทธศาสนานะครับ ให้หมดความน่าเชื่อถือ ช่วยกันทนุบำรุงพระพุทธศาสนาของเรานะครับ ผมมีความรู้สึกไม่ค่อยดีนะครับ ที่เอาสมเด็จพุฒาจารย์โตไปแอบอ้างนะครับ เพราะผมมีของสมเด็จพุฒาจารย์โตอยู่นะครับ ผมจึงมีความรู้สึกแบบนั้นออกไปนะครับ ขอบคุณนะครับที่รับชม ขอให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ ขอบคุณครับ